ตอนนี้ย่างเนื้อให้มันสุกพอประมาณ น้ำตกนะครับ ใช้เนื้อสันในนะครับในการทำ ย่างไฟอ่อนๆนะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งเราจะนำไปปรุงทำเป็นพร่าเนื้อควายใส่แตงกวา โอ้ยเดี๋ยวท้องทุ่งนี่สีเขียวชะอุ่มเลย เย็นนี้ผมจะทำพร่าเนื้อควาย ใส่แตงกวาด้วยนะครับ เฮ้ยอากาศก็ร้อนอบอ้าวระหว่างนี้ก็เตรียมผักไว้ก่อนนะครับสะระแหน่ แล้วก็ผักชีฝรั่ง ความจริงใช้วิธีนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะครับ สไลด์บางๆ ใส่ตะไคร้หั่นฝอยจะได้หอมๆ ขับลมในกระเพาะอาหาร ตัดกลิ่นคาว โอ้โหสารพัดประโยชน์นะครับ พริกเม็ดเล็กเนาะ อย่างนี้ดีกว่า รับรองจี๊ดจ๊าดแน่นอน กินกับข้าวก็อร่อย เป็นกับแกล้มก็ดี เตรียมไว้ก่อนนะครับ ไม่เยอะ ทำไม่เยอะ เดี๋ยวที่เหลือนี่เดี๋ยวผมจะพอดีว่ามันมีแจ่วขมเหลืออยู่นะครับ เอาละอ่ะนี่อันนี้เดี๋ยวผมจะเอา ทำเป็นแจ่ว เอาไว้กินกับแจ่วดีกว่า เอาไว้กินกับแจ่วดีกว่านะครับพอดีคำ เรียบร้อย กินกับแจ่วเพี้ยขมๆ นี่เป็นน้ำตก เอาเยอะเอาเยอะ ส่วนผสมก็จะมีหลักๆก็จะมีเนื้อนะครับเนื้อควายที่ผมเอาไป ย่างเมื่อกี้นะครับ พริกขี้หนูตะไคร้ หอมแดง สะระแหน่แล้วก็ผักชีลาว ไม่ใช่ดิผักชีฝรั่ง แล้วก็นี่แตงกวานะครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือมะนาว ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราจะนำมาผสมกันนะครับ เราเรียกว่าพล่าจิ้นควายนะครับ ถ้าจะให้อร่อยนะครับ เราจะใช้ ถุงพลาสติกนะครับหรือว่าใครที่มีถุงมือ เอามาขยำนะครับเพื่อที่จะให้ แตงกวาเนี่ยนะครับให้มัน นิ่มนะครับไม่ใช่บีบจนเละนะครับ แค่พอดีพอดีพอประมาณ เนี่ยอย่างนี้ก็น่าจะได้กินละนะครับ นี่ครับหน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับ โอเคละ แต่น้ำปลาเยอะไปก็จะเค็ม ลองชิมดูอีกทีนะ ทีนี้กัดใส่พริกขี้หนู น้ำปลาอีกหน่อยแล้วกัน มะนาวอ่ะนี่ ใส่ที่เหลือ ซีกเดียวนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับ เปรี้ยวมากมันไม่อร่อย อ่ะตอนนี้อันนี้นี่คนได้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราขยำ ไปเรียบร้อยละ แตงกวามันนิ่มละนะครับ โอเคครับผม เราไป กินกันครับ อร่อย เติมมะนาวลงไปหน่อยนึง น้ำปลาอีกหน่อยนึงอร่อยครับ เดี๋ยวไปกินในบ้านดีกว่ายุงเยอะมากเลยนะครับ เอาละครับผมได้เวลา ผักกับก็มีแจ่วขมก็มีนะครับ อันนี้จีน ที่ผมย่างตะกี้นะครับ นี่นะ นี่ นี่ไว้กินกับแจ่วขมนะครับ อันนี้จะเป็นพล่าจิ้นควาย ใส่บะแตงนะครับวิธีก็ผมทำให้เห็นแล้วเนาะ มากินข้าวด้วยกันครับผม โอ้ กินข้าวเป็นกระติกของเรา นี่นะครับ บอกอ้วนกับนี่คือมันอ้วนกับไรเนาะ กินข้าวแรงกูวันเดี๋ยวนี้ อันนี้ก็แจ่วขม นี่ก็แจ่วขม ใส่ตู้เย็นไว้ ที่ข้านเนี่ยมัน กินกับเนื้อย่างครับ ย่างพล่าเนี่ยครับ เจ้าจิ้นหมูก็ได้ จิ้นงัวก็ได้จิ้นควายก็ได้ครับแล้วแต่ ตั้งเหนือมันจะนิยมกินจิ้นควายกันเนาะ เพราะว่า มีความเชื่อนะครับถ้ากินจิ้นงัวเนี่ยมันจะปิดเป็นปิดบางคนเหมือนแพ้นะครับ แต่ผมนี่กินได้หมดนะครับ บ้านก็อยู่บ่ได้นะครับเลือกกินก็ แต่บ่ได้ว่าให้คนที่เป็นบ่กินเนอะ <coughs> มันถาดไผ่ถาดมันเนาะ ของผมนี่กินได้หมดจิ้นงัวจิ้นควายจิ้นหมูจิ้นไก่ นะครับมังสวิรัติผมก็กิน เนาะ คลิปทำกับข้าวกับปลา ง่ายๆนะครับ มา มีอย่างพิธีรีตองเยอะ อย่างใส่ได้ก็ใส่ แต่ว่าเมนหลักๆมันต้องมีเนาะ อย่างนี้ก็พริกขี้หนูนี่ต้องมีนะครับ พริกขี้หนู วัตถุดิบที่สำคัญก็คือเนื้อนะครับ แตงกวา ใบสะระแหน่นี่ก็สำคัญนะครับ ใบสะระแหน่นี่พอดีว่าผมแบ่งไว้นะครับ ใส่บ่เยอะนะครับ ใส่หมกพอดีพอดี แล้วก็มีใบหอมป้อมเป้อนะครับ ผักชีฝรั่งนะครับ บ้านผมมีปลาเลอปลาเตอ กินง่ายอยู่ง่าย ผมนะ <coughs> อยู่กับคนภาคใต้ก็ได้ อีสานผมก็อยู่ได้ อยู่ได้หมด ทางอีสานก็เหมาะกับซอยจุ ลาบ แกงอ่อม อุเพีย อีเนาะ พวกผมมัก อร่อยเลยล่ะ ผมเป็นคนชอบกินข้าว แล้วก็กินน้ำด้วย มีความรู้สึกมันอิ่มเต็มอิ่มแน่นดิ กินไปกินมาก็สีท่าจะตึกเหมือนกันเนาะ <laughs> นี่เป็นฮ้องว่าอิ่มขี้ตี๋นขี้มือนะ เยียะไปตวยกิ๋นไปตวยนะ เยียะแล้วก็กิ๋นนี่นะ เฮาจะอิ่มตี๋นอิ่มมือเฮาเนาะ ชอบก็บ่ลืมกดไลค์กดแชร์ คลิปของบ่าวไทลื้อ กิ๋นง่ายอยู่ง่าย ทำเองกิ๋นเอง แต่บ่แม่นนักเลงครับ <laughs> ฝากติดตามกันไปนะครับเนาะ หาเวลาว่างในการทำคลิป มันเป็นประโยชน์ หอมสักกำ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ